บทที่สองร้อยหกสิบเก้าขอของฉันคืน ทันใดนั้นหยางเฉินก็ขมวดคิ้วและรีบเหยียบเบรกทันที ถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคฤหาสน์ยอดเมฆาโดยเฉพาะ สองข้างทางของถนนมีไฟส่องสว่างเพียงริบหรี่ หยางเฉินก้าวลงจากรถมองไปยังใบหน้าที่รู้สึกคุ้นเคย พลางพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆว่า คุณคิดว่าผมไม่กล้าฆ่าคุณจริงๆเหรอ ไอสังหารอันทรงพลังแผ่ออกมาจากร่างกายของหยางเฉิน จุดนี้เป็นถนนเพียงเส้นเดียวที่สามารถไปยังคฤหาสน์ยอดเมฆาได้ การที่อีกฝ่ายมายืนขวางเขาอยู่ที่นี่ สำหรับเขาแล้วถือเป็นการบุกรุก ที่นี่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลของเขา คฤหาสน์ที่อยู่บนยอดเขานั้นมีคนสำคัญของเขาพักอยู่ จู่ๆเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้น ฉันไม่ได้มีเจตนาอื่นขอคืนมีดให้ฉันแล้วฉันก็จะจากไป ผู้หญิงคนนี้ช่างใจกล้าจริงๆก่อนหน้านี้ที่เมืองโจวเฉิงเฉินอิงจอวินก็จ้างเธอให้มาฆ่าหยางเฉินที่ภูเขาห้าธาตุ หยางเฉินคิดว่าเธอน่าจะเป็นผู้สืบทอดของยินเลียแห่งชายแดนเหนือ จึงได้ไว้ชีวิตเธอแล้วยึดมีดทรราชไปเท่านั้น ไม่นึกเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะตามสืบจนรู้ว่าเขาพักอยู่ที่นี่ได้เร็วขนาดนี้ หยางเฉินหัวเราะเบาๆออกมาอย่างไม่ชอบใจนัก คุณน่าจะรู้ตัวดีว่าคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมแล้วคุณก็ไม่กลัวผมจะฆ่าคุณสักนิดเลยเหรอ ทายาทแห่งมีดทรราชพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่า สำหรับฉันแล้วการตายมันเป็นแค่การหลุดพ้นเท่านั้น แต่มีดนั้นฉันต้องได้คืน พูดจบเธอก็ก้าวไปข้างหน้าเข้าหาหยางเฉิน ก้าวทีละก้าวด้วยสีหน้าไม่มีความเกรงกลัวเลยสักนิด มีเพียงแค่ความแน่วแน่มั่นคงเท่านั้น เดิมทีหยางเฉินคิดที่จะฆ่าตอนนี้ก็พลันเปลี่ยนความคิดแล้วจ้องมองผู้หญิงที่แน่วแน่อย่างถึงที่สุดคนนี้ เธอไม่ได้ดูสวยจนต้องยอมศิโรราบ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ใช้ได้ทว่าแววตาที่ค่อนข้างเย็นชา ทำให้ความสวยนั้นดูด้านชาไปทันที ดังคำกล่าวที่ว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอม เอามีดทรราชฉันคืนมา เมื่อห่างจากหยางเฉินประมาณสองเมตร เธอก็หยุดแล้วมองหยางเฉินด้วยในตาที่จืดชืด แล้วถ้าผมไม่ยอมคืนละ หยางเฉินถาม ทันทีที่สิ้นเสียงทายาทแห่งมีดทรราชก็พุ่งเข้าใส่เขาทันที ด้วยระยะห่างของทั้งคู่ที่ใกล้กันมากๆและความเร็วของเธอนั้นก็สูงมากเช่นกัน เพียงชั่วพริบตาบาทาของเธอก็ถีบใส่หยางเฉินไปแล้ว พึหยางเฉินโบกมืออย่างรวดเร็วแล้วจับข้อเท้าของเธอเอาไว้ ปล่อยฉันนะ ขาข้างหนึ่งของเธอถูกยกสูงขึ้นเมื่อถูกหยางเฉินจับมันไว้สูงๆเช่นนี้ พูดตามตรงท่านี้มันไม่น่าดูเอาซะเลย เธอจึงรู้สึกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยความอับอายทันที ผมพูดไปแล้วไง ว่าคุณไม่คู่ควรกับมีดทรราชเล่มนี้หรอก เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าตัวเองคู่ควรแล้ว ค่อยกลับมาเอาใหม่ พูดจบเขาก็ออกแรงผลักเธอต้องถอยหลังไปหลายก้าวแทบก้นจ้ำเบ้ากว่าจะตั้งหลักได้ แต่ทันทีที่ตั้งหลักได้เธอก็พุ่งใส่หยางเฉินอีกครั้ง แววตาที่เย็นชาไม่แสดงให้เห็นความรู้สึกเลยแม้แต่น้อย ราวกับไม่มีความรู้สึกกลัวตายอยู่เลย แต่สำหรับเธอนั้นมีดเล่มนั้นมันสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเธอมาก เพราะเหตุผลนี้หยางเฉินถึงไม่ลงมือสังหารเธอ ตุ๊บ หยางเฉินผลักหมัดของเธอที่ต่อยอีกครั้ง จนต้องถอยหลังหลายก้าวแล้วพูดออกไปอย่างใจเย็นว่า คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมอย่าพยายามเลย ต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมคืนมีดทรราชนั้นให้ฉัน เธอถามด้วยดวงตาที่แดงก่ำ ผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บมาก่อน มีผ้าพันแผลพันอยู่ที่แขนขวาเมื่อครู่ตอนปะทะหยางเฉินแผลก็เปิด ตอนนี้เลือดได้ย้อมผ้าพันแผลจนกลายเป็นสีแดงไปแล้ว คุณชื่ออะไร หยางเฉินถาม หันซวน เธอตอบทันที สำหรับคุณแล้วมีดทรราชมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ หยางเฉินถามต่อ หันซวนนั้นเย็นชาเหมือนกันกับชื่อของเธอ เธอกัดฟันพูด มีดทรราชเป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่ปู่ของฉันเหลือทิ้งไว้ให้ ต่อให้ต้องตายฉันก็ต้องเอามันคืนมาให้ได้ ปู่ของคุณคือมีดทรราชอย่างนั้นเหรอ หยางเฉินทำหน้าตกใจ เขารู้ดีว่ามีดทรราชนั้นสำคัญต่อหันซวนมาก แต่ไม่นึกเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นหลานสาวของอดีตนักรบมีดทรราช หันซวนพยักหน้าเรื่องที่หยางเฉินรู้จักมีดทรราชนั้นเธอไม่ได้สนใจเลยสักนิด เธอแค่อยากได้มีดคืนเท่านั้น ปู่ของคุณคือยินเลียแห่งชายแดนเหนือ เมื่อก่อนเขาใช้มีดเล่มนี้สังหารศัตรูไปนับไม่ถ้วนและมีแค่เขาที่คู่ควรกับมีดทรราชเล่มนี้ หยางเฉินพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ที่ชายแดนเหนือนั้นมีสถานที่ที่ชื่อหอยินเลียอยู่ ใครก็ตามที่สละชีพเพื่อชาติที่ชายแดนเหนือก็จะถูกจารึกไว้ในนั้น หยางเฉินกับมีดทรราชนั้นไม่ใช่คนในยุคเดียวกัน เขาแค่เคยเห็นชื่อของมีดทรราชจากในหอยินเลียเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงรู้จักประวัติของมีดนี้ได้เป็นอย่างดี เขายังพูดต่ออีกว่า มีดทรราชชื่อที่แท้จริงนั้นไม่ชัดเจน เป็นชายชาวฮั่นเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบสาม เป็นทหารที่อายุมากที่สุดสมญานามว่ายอดดาบแห่งชายแดนเหนือ ได้รับเหรียญกล้าหาญระดับหนึ่งสองครั้ง เหรียญกล้าหาญระดับสองอีกห้าครั้ง กับความสามารถของมีดทรราชนั้นหยางเฉินได้จดจำอยู่ในใจนานมาแล้ว ตอนนี้เขาก็ได้เล่าตำนานของมีดทรราชที่เกิดขึ้นในชายแดนเหนือด้วยสีหน้าที่จริงจังไปรอบหนึ่ง ผู้อาวุโสมีดทรราชตอนที่อายุ ห้าสิบสาม ปียังต่อสู้กับศัตรูอยู่ในสนามรบได้อย่างห้าวหาญ โดยใช้มีดเพียงเล่มเดียวเท่านั้น เขาสังหารศัตรูไปนับไม่ถ้วนสุดท้ายก็สิ้นชีพลงที่สนามรบต่อให้หมดลมหายใจไปแล้วเขาก็ยังยืนหยัดไม่ยอมล้ม ส่วนคุณคนที่เป็นถึงหลานสาวของมีดทรราชกลับใช้มีดเล่มนี้ไว้ฆ่าคน แล้วคุณไม่รู้สึกผิดต่อคุณปู่ของคุณบ้างหรือไง แล้วไม่รู้สึกผิดกับตัวเองบ้างเลยเหรอ ถามหน่อยคุณคู่ควรกับมีดของยินเลียแห่งชายแดนเหนือไหม หยางเฉินพูดใส่อารมณ์ยิ่งพูดเสียงก็ยิ่งดังขึ้นพอตอนท้ายเขาก็ถึงกับตะโกนออกมา ในที่สุดใบหน้าที่เย็นชามาโดยตลอดของหันซวนก็มีการเปลี่ยนแปลง ดวงตาทั้งสองข้างของเธอนั้นแดงก่ำ สีหน้าดูรู้สึกผิดเธอกัดฟันแน่นก้มหน้าแล้วไม่พูดอะไรสักคำ หยางเฉินหายใจเข้าลึกๆพยายามทำให้ตัวเองใจเย็นลง ผ่านไปพักใหญ่จู่ๆเขาก็ถามออกมาว่า นี่คุณไปเจอเรื่องลำบากอะไรมาใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามีก็บอกผมมาเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง เขาไม่เชื่อวีรบุรุษที่ยอมตายในสนามรบเพื่อประเทศชาติได้นั้น จะมีทายาทที่ฆ่าคนเพื่อดำรงชีวิตจริงๆ หันซวนทำหน้าขัดขืนจากการแสดงออกของเธอหยางเฉินก็สามารถมองออกว่าเธอนั้นเจอปัญหาอะไรเข้าแล้วจริงๆ เพียงแต่สุดท้ายเธอก็ไม่ยอมบอกอะไรจากนั้นก็หันหลังแล้วจะจากไป หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยางเฉินตะโกนออกมาด้วยความโมโห ขาของหันซวนหยุดชะงักแต่ไม่ได้หันกลับมาและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาดังเดิม ที่คุณพูดมามันถูกแล้วฉันมันไม่คู่ควรกับมีดของคุณปู่เลย ด้วยเหตุนี้คุณจึงเลือกที่จะเดินหนีอย่างนั้นเหรอ หยางเฉินถาม คุณอยากคิดยังไงก็คิดไปจากนี้ไปฉันเองก็หวังว่าคุณจะดูแลมีดทรราชให้ดีแล้วกัน หันซวนพูดออกมาอย่างไม่ใส่ใจ พูดจบก็เดินจากไป จู่ๆหยางเฉินก็รู้สึกเหมือนชกลม ผู้หญิงคนนี้ช่างน่าสนจริงๆ ดูแล้วอายุของเธอก็น่าจะราวๆ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่กลับมีความสามารถที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ไม่เสียแรงที่เกิดเป็นหลานสาวของมีดทรราช แต่ว่าทุกๆการโจมตีของผู้หญิงคนนี้มันมีแต่ท่วงท่าที่ใช้ฆ่าคนทั้งนั้น ต่อให้เป็นนักฆ่าทั่วไปมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอ ในเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น หันซวน เราตามหาเธอมานานแล้วตอนนี้ยังคิดจะหนีไปไหนอีก ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีเงาของชายที่สวมชุดดำสี่คนออกมายืนล้อมหันซวนเอาไว้ พอเห็นคนพวกนี้สีหน้าของหันซวนก็เปลี่ยนไปในทันที พวกแกนี่มันตามจองเวรฉันไม่ยอมเลิกราจริงๆเลยนะ เธอพูดพร้อมกัดฟัน กลับไปดีกว่าไม่แน่หัวหน้าอาจจะให้โอกาสแกอีกครั้ง ไม่อย่างนั้นก็มีแต่ต้องตายเท่านั้น ชายหัวหน้าที่ดูแข็งแกร่งพูดออกมาด้วยความเย็นชาอย่างถึงที่สุด ฉันไม่ไป พอหันซวนพูดจบขาของเธอก็ขยับร่างกายเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ราวกับว่าต้องการฝ่าออกจากวงล้อมหนีไป แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นมีกันถึงสี่คน ฝีมือก็แข็งแกร่งมากส่วนแขนขวาของเธอก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ แล้วจะหนีออกไปได้ยังไงกัน พลัก ชายหัวหน้าได้ซัดกำปั้นใส่หันซวน จนเธอนั้นต้องกระเด็นออกไป เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าจะไม่กลับไปกับเรา ทั้งสี่คนเข้ามาล้อมหันซวนเอาไว้อย่างรวดเร็ว หัวหน้าคนนั้นกล่าวอย่างเย็นชาว่า หัวหน้าใหญ่บอกว่าถ้าขัดขืนที่จะไม่กลับไปก็ให้ฆ่าทิ้งซะ ถ้าอย่างนั้นก็ฆ่าฉันซะเถอะ ทันใดนั้นหันซวนก็หลับตาทั้งสองข้างลงไม่แม้แต่จะขัดขืนเลยสักนิด เมื่อแกอยากตายงั้นฉันจะสงเคราะห์ให้ เมื่อสิ้นเสียงเขาก็กำลังจะเตะใส่หัวของหันซวนอย่างแรง ทันใดนั้น ถ้าใครกล้าทำร้ายเธอมึงตายแน่ น้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยออร่าสังหารก็ได้ดังขึ้น จากนั้นหยางเฉินก็ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทันทีอย่างช้าๆ ในมือโยนเศษหินก้อนเล็กๆไปมา บทที่สองร้อยเจ็ดสิบไม่ละเว้น จังหวะที่หันซวนได้ยินเสียงของหยางเฉินนั้น แววตาของเธอนั้นก็ดูผันเปลี่ยน อารมณ์ความรู้สึกเองก็เกิดการผันผวนขึ้นมาทันใด ในขณะที่คนชุดดำทั้งสี่นั้นมองดูหยางเฉินที่กำลังเดินไปหาพวกเขา จิตสังหารอันแรงกล้าก็ถูกส่งออกมาจากสายตาของทุกคน คำพูดนั้นของหยางเฉินที่ว่า ใครกล้าทำร้ายเธอมึงตายแน่ มันช่างเป็นคำพูดที่โอหังสิ้นดี นี่ไอ้หนูทำร้อย อย่าให้พวกเราต้อง วิบ ไม่งั้นแกตายแน่ หัวหน้าของชายชุดดำพูดออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ ส่วนคนอื่นๆก็พากันทำหน้าเยาะเย้ยหยางเฉิน ในสายตาของพวกเขาหยางเฉินนั้นเป็นคนที่ได้ตายไปแล้ว หยางเฉินเดินไปพูดไป ปล่อยเธอซะแล้วฉันจะปล่อยพวกแกไป ฮะ อะไรนะ ฮ่าฮ่าโอหังนักนะ หัวหน้าของชายชุดดำยิ้มเยาะเย้ย พร้อมกับสีหน้าที่ดุร้าย แกอยากให้เธอรอดแต่ฉันอยากให้เธอตายวะฮ่าฮ่า สิ้นเสียงเขาก็ไม่มีความลังเลใดๆง้าวเท้าเตะไปที่หัวของหันซวนทันที แววตาของหันซวนนั้นไม่มีความหวาดกลัวอยู่เลยแม้แต่น้อย แค่ในใจยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่านั้น มีเพียงเวลาที่ใกล้ตายเท่านั้นเธอถึงได้รู้ตัวอย่างแจ่มแจ้งว่าตัวเองนั้นยังมีความอาลัยอาวรณ์กับโลกใบนี้อยู่ ฟิว และในจังหวะนั้นเองก่อนที่เท้าจะกระแทกศีรษะหันซวน หินเล็กๆก้อนนั้นถูกดีดออกจากนิ้วมือของหยางเฉินฉับพลัน เสียงแหวกอากาศราวกับดาวตกดวงน้อยๆในยามค่ำคืนพุ่งตรงไปยังหัวหน้าชายชุดดำ สวบ ทันใดนั้นเสียงที่ชวนร้องที่สยองก็ได้ดังขึ้น ก้อนหินนั้นได้ทะลุผ่านหัวเข่าของหัวหน้าคนนั้นไปทันที ความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเกิดขึ้นที่หัวเข่าแล้วกระจายไปทั่วร่างอย่างรวดเร็ว หัวหน้าของผู้แข็งแกร่งล้มลงกับพื้นราวกับคนที่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรง อ้า ทันใดนั้นเสียงคำรามที่เจ็บปวดก็ระเบิดออกมา ดังกังวานอยู่ในค่ำคืนที่มืดมิด ส่วนชายชุดดำผู้แข็งแกร่งที่เหลืออีกสามคน เห็นฉากที่เกิดขึ้นต่างก็อึ้งไปตามๆกัน ต่างก็จ้องมองหยางเฉินด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพวกเขานั้นไม่รู้ตัวเลย ดวงตาคู่สวยของหันซวนเบิ่งตากว้าง แววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อยากจะเชื่อ เมื่อกี้เธอคิดว่าตัวเองกำลังจะตายแล้ว กับการปรากฏตัวของหยางเฉินนั้นเธอไม่ได้คาดหวังอะไรเลยสักนิด จวบจนวินาทีนี้ที่ร่างกายของหัวหน้าชายชุดดำผู้แข็งแกร่งล้มลงกับพื้น เธอถึงได้รู้ตัวว่าตัวเองนั้นถูกช่วยไว้ทัน นะนี่แกเป็นใครกันแน่ หัวหน้าชายชุดดำพูดพร้อมกัดฟันแน่น ความเจ็บปวดอันมากมายทำให้สีหน้าที่แสดงออกมานั้นบูดเบี้ยวไปหมด น้ำเสียงก็สั่นเครือและเหงื่อเย็นก็เปียกชุ่มไปทั้งตัว เขาเองก็เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งถึงหัวเขาจะถูกเจาะเป็นรูถึงความเจ็บปวดมากมายที่ถาโถมเข้ามา แต่เขาก็แค่คำรามออกมาเพียงไม่กี่ครั้ง หยางเฉินเลิกคิ้วขึ้นองค์กรที่สามารถฝึกฝนผู้แข็งแกร่งออกมาได้แบบนี้ ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ดูแล้วปัญหาที่หันซวนพบเจอนั้นต้องหนักหนาไม่ธรรมดาแน่ แต่ทว่าเธอเป็นผู้สืบทอดวีรบุรุษชายแดนเหนือ ต่อให้เธอต้องพบเจอกับอำนาจที่ใหญ่ล้นฟ้าเพียงใด หยางเฉินก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเธอแน่ ในเวลานี้หยางเฉินพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ฉันเป็นใครก็ตาม สิ่งนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกแก แต่ฉันขอบอกไว้ก่อน ว่าถ้าพวกแกยังไม่ไสหัวไปอีก พวกแกก็มีแต่ต้องตายสถานเดียว หากกล้ามาทำร้ายคนของสมาคมบูโดของเรา เท่ากับแกได้ขุดหลุมฝังศพให้ตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว ความเจ็บปวดที่ส่งมาจากหัวเข่าทำให้หัวหน้าขอผู้แข็งแกร่งแทบจะกัดฟันพูดออกมาแล้ว หยางเฉินได้ขมวดคิ้วอย่างแรงพลางถาม สมาคมบูโดอย่างนั้นเหรอ ใช่วงดนตรีที่ร้องเพลง ขอให้เหมือนเดิมใช่ไหม เชี่ย เพื่อนเล่นมึงเหรอ นั่นมันวงบูโดกัน หัวหน้าชายชุดดำสบถด่าอย่างแรง ถ้างั้นองค์กรนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเคยได้ยินนี่ ก่อนหน้านี้ที่เมืองโจวเฉิงนักฆ่าที่ลอบสังหารเฉินอิงจอวิน ก็คือคนของสมาคมบ้าบอนี่แหละ ไม่นึกเลยว่าวันนี้จะได้เจอคนของพวกมันในเมืองเจียงโจวอีก ในระหว่างที่หยางเฉินกำลังนึกถึงเหตุการณ์ทั้งสอง จู่ๆผู้แข็งแกร่งอีกคนก็พูดด้วยท่าทางที่ทรงอำนาจว่า ผู้หญิงคนนี้คือผู้ทรยศของสมาคมบูโด การที่เราฆ่าเธอมันก็เป็นคำสั่งจากเบื้องบน ถ้ารู้จักเจียมตัวก็รีบไสหัวไปซะ สมาคมบูโดไม่ใช่องค์กรที่แกจะมีเรื่องด้วยได้ หยางเฉินส่ายหน้าพลางกล่าว ดูท่าแล้ว พวกแกก็ยังฟังที่ฉันพูดไม่เข้าใจอยู่ดีสินะ ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกันว่ากระดูกของพวกแกนั้นมันจะแข็งขนาดไหนเชียว สามหาวสิ้นดี คนคนนั้นพูดพลางขำออกมาอย่างไม่ชอบใจนัก ว่าแล้วเขาก็โบกมือใหญ่พลางกล่าว พวกเราบุกเข้าไปพร้อมกัน แก้แค้นให้พี่ใหญ่ ระวังอาวุธลับของมันด้วยล่ะ เห็นได้ชัดว่าการที่หยางเฉินดีดหินใส่นั้น ถูกมองว่าเป็นการใช้อาวุธลับไปซะแล้ว แต่ก็พอเข้าใจได้ เนื่องจากตอนนี้มันก็ดึกมากอีกทั้งมีเพียงแค่แสงสว่างจากไฟถนนที่สลัวสลัว พวกเขาเห็นไม่ชัดเจนว่าหยางเฉินนั้นลงมืออย่างไร มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเข้าใจผิด สามผู้ยิ่งใหญ่แห่งสมาคมบูโดพุ่งเข้าใส่หยางเฉินพร้อมกัน แต่หยางเฉินก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย ราวกับก้าวเดินอยู่ในลานบ้านเล่นๆอย่างต่อเนื่อง ทว่าทันใดนั้นก็เกิดความร้อนรนขึ้นในแววตาของหันซวน เธออยากเข้าไปช่วยหยางเฉิน แต่เธอนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อกี้ก็ยังมาถูกรุมทำร้ายอีก จนแผลเก่ามันฉีกขาดเจ็บหนักยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้เธอจึงไม่มีแรงมากพอที่จะทำการต่อสู้ คุณรีบไปซะ จู่ๆหันซวนก็ตะโกนออกมา ถึงเธอจะไม่รู้ว่าปู่ของตัวเองกับหยางเฉินนั้นจะมีสัมพันธ์อะไรกัน แต่จากคำพูดของหยางเฉินนั้นเธอก็สามารถรับรู้ได้ว่าหยางเฉินนั้นเคารพในตัวปู่ของเธอมาก ถ้าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้หยางเฉินต้องตาย เธอก็ไม่มีทางยกโทษให้ตัวเองเด็ดขาด แต่วินาทีที่ตะโกนออกไป เธอก็ต้องเบิ่งตากว้างทันที เธอเห็นเพียงหยางเฉินนั้นขยับตัวเล็กน้อยด้วยความเร็วที่พริ้วไหว ทันใดนั้นสมาชิกสามคนของสมาคมบูโดนั้นต่างก็กระเด็นออกไปคนละทิศทางหลายสิบเมตร ราวกับถูกรถบรรทุกที่หนักหลายตันชนเข้า พร้อมๆกับเสียงกระดูกที่แตกหัก ทันทีที่ทั้งสามคนนั้นล้มลงกับพื้น พวกเขาก็แน่นิ่งสนิทดูไม่ออกว่าง่วงหรือตาย ทุกอย่างที่กล่าวมานี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเท่านั้น หันซวนรู้สึกราวกับฝันไปเดิมทีเธอเองก็เป็นสมาชิกของสมาคมบูโดเหมือนกัน กับความแข็งแกร่งของสี่คนนี้เธอรู้ดีอย่างมาก ทว่าแต่ตอนนี้ทำไมกลับดูอ่อนแอเยี่ยงนี้ รูม่านตาของหัวหน้าคนนั้นหดเล็กลงทันที สองตาจ้องไปที่หยางเฉิน ราวกับลืมความเจ็บปวดที่หัวเข่าของตัวเองถูกเจาะ ต่อให้อยู่ในสมาคมบูโดเขาก็ไม่เคยเห็นใครที่มีฝีมือน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน บางทีอาจจะมีแค่ระดับท่านผู้นำเท่านั้นกระมังถึงจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ ฉันได้เสนอทางรอดให้พวกแกแล้วทำไมถึงไม่เอา สายตาของหยางเฉินค่อยๆมองมาพร้อมขยับเท้าจนมาหยุดอยู่ที่หัวหน้าคนนั้น ฉันฉันฉันจะไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลยครับ หัวหน้าของผู้แข็งแกร่งตกใจจนตัวสั่น แม้แต่ตอนพูดก็ยังติดอ่างขึ้นมา ทันทีที่พูดจบเขาก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินกระออกไป คิดจะไปไหนหรือ หยางเฉินจ้องมองผ่านหลังของหัวหน้าของผู้แข็งแกร่ง แล้วขำออกมาพลางส่ายหน้าอย่างไม่ชอบใจ มันสายไปแล้ว หัวหน้าทีมชุดดำโพล่งออกมาทันที มันยังไม่สายครับ เพิ่งตีสองเอง หยางเฉินแสยะยิ้มพลางส่ายหัว โอเค ตีสองแล้วไอ้น้อง อาก สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านมาพร้อมกับความหนาวเย็นสายหนึ่ง สีหน้าของหันซวนนั้นซีดเผือดเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าคนคนหนึ่งจะเก่งกาจได้ขนาดนี้ สมาชิกสี่คนของสมาคมบูโดแทบจะตายไปในพริบตา พวกเขาเป็นสมาชิกของสมาคมบูโดถ้าคุณฆ่าพวกเขาแล้วมันก็จะสร้างปัญหาให้คุณอย่างมากเลยนะ หันซวนกัดฟันแน่นแววตานั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อน มันก็จริงปัญหาจะทำให้คนแกร่ง แล้วมันจะทำไมเหรอครับ หยางเฉินขำพลางส่ายหน้าอย่างไม่ชอบใจ ถ้าพวกมันอยากจะรนหาที่ตายผมก็ไม่ขัดข้องที่จะกระทืบสมาคมบูโดให้จมดินไปเลย ตุบ หันซวนรู้สึกได้แค่มีเสียงดังสนั่นเกิดขึ้น ใบหน้าพลันเต็มไปด้วยความช็อก จะกระทืบสมาคมบูโดให้จมดิน ถึงคำพูดนี้ฟังแล้วจะดูบ้าบิ่นอย่างถึงที่สุด แต่หันซวนกลับไม่รู้สึกว่ามันจะบ้าบิ่นเลยสักนิด ชายหนุ่มคนหนึ่งที่สามารถสังหารสมาชิกสี่คนของสมาคมบูโดได้อย่างง่ายดาย เป็นคนที่บ้าบิ่นจริงๆเหรอ หยางเฉินไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของหันซวน เขาหันหลังแล้วเดินกลับไปยังรถแพตั้นคันดำของเขา จากนั้นก็หยิบมีดเล่มใหญ่ออกมาเล่มหนึ่ง แล้วโยนมันออกไปทันที ฉึก มีดเล่มใหญ่นั้นลอยไปปักใกล้ๆเท้าของหันซวน มีดทรราชผมคืนให้คุณ หยางเฉินจ้องมองหันซวนด้วยสีหน้าที่เมินเฉย ถ้าให้ผมรู้ว่าคุณยังไปทำเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียงของมีดในตำนานอีกละก็ ต่อให้เป็นหลานสาวของเขา ผมก็จะไม่ละเว้น